นั่งสงบไปก่อนเช้าๆจะนั่งได้ดีก็ตอนบ่ายๆกลางคืนเรานอน ได้พักผ่อนมาเต็มที่แล้ว เช้าๆนั่งมันจะสงบได้ง่าย หลังจากที่เรานั่งสงบแล้ว อย่าไป รู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ยเรานั่งจนจิตเราสงบแล้วเราบางคนไม่รู้จะ พิจารณาอะไร ก็นั่งเฉย อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรานั่งจิตเราสงบแล้วเนี่ยบางที ไม่รู้จะคิดอะไรไม่รู้จะพิจารณาอะไรเราก็มาพิจารณาเรื่องร่างกายของเราเนี่ยแหละ พอเราจิตเราสงบอย่างเงี้ยว่าบางคนน่ะมันไปต่อไม่ได้ สงบแค่เนี้ยบางทีชั้นหนึ่งชั้นสอง เข้าฌานสามไม่ได้สักทีพอเรา เข้าไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย วิธีทำที่จะต้องให้จิตสงบก็คือพิจารณาเรื่องร่างกายของเราเนี่ยเราก็เอาตั้งแต่ที่เรารู้มา เกสาโลมานาคาทันตาตะโจเนี่ยเอาตรงเนี้ยพิจารณา พอสงบแล้วได้ฌานสองจะเข้าฌานสามแล้วมันเข้าไม่ได้สักที บางคนก็จะติดอยู่ตรงเนี้ย ฌานหนึ่งฌานสองฌานหนึ่งฌานสองไปฌานสามไม่ได้สักทีเราก็มาพิจารณา พิจารณาเรื่องร่างกายเนี่ยมันก็จะดิ่งลงไป เข้าฌานสามได้ถึงฌานสี่แล้วอุเบกขาได้ เราพิจารณาอะไรเราก็พิจารณาเรื่องร่างกายเกสาก็คิด ผมของเราเนี่ยให้คิดพิจารณาในตัวของเราเนี่ยเราจะออกนอกตัวการพิจารณาก็คือพิจารณาในร่างกายของเรา จะได้รู้ว่าเอาเกสาคือผมทั้งหลายผมของเราเนี่ย ตอนเราเล็กๆเนี่ยเราเริ่มโตขึ้นเราคิดว่าเราโตขึ้นโตขึ้น แต่จริงๆอะเราแก่แก่ขึ้นไปทุกวันทุกวันเราไม่รู้หรอกเรานึกว่าเจริญเติบโตขึ้นมาจากเด็ก ก็เป็นผู้ใหญ่ ผมเราก็ยังดกดำเป็นเงางาม จับแล้วก็ลื่นมือ พอเราแก่ไปอีกหน่อยตอนนี้มันก็เริ่มงอกนะเริ่มร่วง เริ่มสากมือละจับไป ผมก็หลุดก็ร่วงเห็นไหมยิ่งไม่ทำความสะอาดอย่างเงี้ยก็ยิ่งเหม็นเหงื่อออกมานี่เหนียวเหนอะหนักเหนอะหนัก ลองไม่ได้สระผมสักสองสามวันเนี่ยจับไม่ได้นะ มันติดมือเราคันไปทั้งหัวเห็นไหมเพราะเราต้องมี ต้องมาทำความสะอาดของมันให้ให้มันงั้นเราก็จะอยู่ไม่ได้เราก็จะรำคาญคันไปทั้งหัวเราก็ต้อง เป็นภาระเราที่จะต้องมา ทำความสะอาดมันดูนะเออมันจริงไหมเราคิดเออเออมันจริงนะ ผมนี่มันก็เป็นภาระของเราเห็นไหม พอเราแก่มามันหลุดมันร่วงเราอยากให้มันหลุดมันร่วงมันเราก็ไม่อยาก แต่เราจำเป็นเห็นไหม ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องได้แต่ทนเอาบางทีดูกระจกแล้วหัวผมเริ่มร่วงละ หัวก็เริ่มล้านเริ่มโลนละ ใจเราอ่ะมันก็เริ่มไม่ค่อยดีละตอนนี้โอ้จะทำยังไงดี บางคนผมร่วงมากๆก็ต้องหาซื้อวิกมาใส่ ใส่ก็ไม่ใช่สบายนะเพราะมัน เหงื่อมันออกมันเหนียวมันคันไปทั้งอยากจะเกาก็เกาไม่ได้เลย มันไม่ได้ดังใจเราก็เป็นทุกข์ พิจารณานี่คือเรื่องผมมาเกษาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลายขนของเราตามเนื้อตามตัวเนี่ย ตอน ยังหนุ่มยังสาวจับดูมันก็นุ่มมือพอเริ่มมีอายุขึ้นมาละ ขนมันก็เริ่มสากละ พอเหงื่อออกมาเนี่ยโอ้โหเหนียวเหนอะหนะเหนอะหนะพอมันแห้งโดนลมพัดแห้ง จับดูสิ หนืดหนืดมืออย่างเงี้ยเราไปชนใครใครมาชนเราโอ้ยรังเกียจ เราอาบน้ำสะอาดสะอาดคนอื่นเดินผ่านกันชนกัน ของเขาเหนียวเรารีบหาอะไรมาเช็ด เราก็เหมือนกัน ถ้าเราเหงื่อเราออกแล้วไปชนคนอื่นคนอื่นก็รังเกียจเราเหมือนกันเห็นไหม ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันก็ เหม็น ขี้กากขี้เกลื่อนก็จะขึ้นละ มันเป็นภาระที่เราจะต้องดูแล ถ้ามันเราไม่ดูแลใจเรามันก็เป็นทุกข์เกี่ยวกับร่างกายนี้เพราะใจเราไปยึดว่ากายนี้คือเรา กายนี้มันเป็นของเราเราต้องให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องดูแลมันอยู่ตลอดเวลามันเป็นภาระของเรา คนก็เหมือนกัน นักขาคือเล็บเราก็เหมือนกันสมัยก่อนเล็บเราก็สีชมพูพอเราเริ่มมีอายุขึ้นมา แล้วเล็บมันก็เริ่มด่างละด่างแล้วก็เยิน สกปรก สมัยก่อนเนี่ยโอ้เล็บสีชมพูเดี๋ยวนี้ก็เริ่มกระดำกระด่าง เล็บเนี่ยถ้าไม่ตัดมันนะโอ้โหบางคนเล็บยาวความสกปรกก็ไปแทรกกันมามีเชื้อโรคดำไปหมดนะแม่ตัดเล็บก็ยาว เชื้อโรคทั้งหลายก็เข้าไปอยู่ในเล็บของเรา บางคนเราไปกินน้ำแค่แก้วน้ำมือเราไป เผลอไปจุ่มลงไปน้ำนั้นเราต้องเททิ้งเพราะเราคิดว่ามันสกปรกเห็นไหม ยิ่งเล็บคนอื่นยกน้ำให้เรามือไปจุ่มอย่างเงี้ยโอ้เราเนี่ยแค้นใจโมโหมันดูสิเอาสิ่งสกปรกให้เรากิน เราก็ไม่กล้ากินเหมือนกันคนอื่นเขาก็เหมือนกับเราเนี่ยแหละ สิ่งสกปรกเล็บเราก็สกปรกถ้าเราต้อง เป็นภาระก็ต้องตัดต้องแคะมันให้มันตะไบมันงั้นมันก็จะ ยิ่งมีอายุมากขึ้นเดี๋ยวก็ฉีกเราก็ต้องดูแลเล็บนะก็พิจารณาไปอย่างเงี้ย ฟันเราก็เหมือนกันทันตาคือฟันทั้งหลายฟันเราสมัยก่อนเราก็ขึ้นมา โอ้สวย ชุดที่หนึ่งผ่านไปฟันน้ำนมมัน หลุดร่วงไปเอาฟันแท้ขึ้นมา ยิ้มสวยเป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยฟันยังสวย แต่เบื้องหลังความสวยงามเนี่ยลอง ลองไม่ไปทำความสะอาดมันสิ เช้ามาเนี่ยไปคุยกับใครก็เหม็นไปหมด คนรังเกียจแม้แต่ตัวเราเองก็ยังรังเกียจเลย ว่าเราต้องมีเป็นภาระที่ต้องดูแลมันรักษามันให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลา เราก็ดู ทำความสะอาดมองดูฟันของเรานี่แหละมา แก่ขึ้นมาอีกหน่อยจากที่มันโยกมันคอนมันก็หลุดล่วงไป คนมีเงินดีหน่อยอาจจะฟันชุดที่สามใส่ฟันปลอม คนไม่มีตังขึ้นมาโอ้ยทุกข์ทรมานเหลือเกินจะกินอะไรก็กินไม่ได้ไม่มีฟันจะเคี้ยว กินได้แต่ข้าวต้มนะทำอะไรก็ต้องนิ่มๆของแข็งๆกัดไม่ได้ละ ทุกข์ทรมานเหลือเกินเห็นไหมเราดูสิ บางคนก็ยังไม่ถึงตอนนี้แต่บางคนเราดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเป็นแบบนี้ไหมเห็นไหม ทุกข์ทรมานเห็นไหมคนรวยก็ดีไปอย่าง ทำฟันชุดที่สามก็พอได้ดีขึ้นมาหน่อยกินได้อะไรได้คนไม่มีเดี๋ยวกินอะไรก็ไม่ลงทุกข์ทรมานเหลือเกินร่างกายก็ผายผอมลงไป ฟัน ตะโจคือหนังเนี่ยหนังของเราเนี่ย ที่ห่อหุ้มร่างกายของเราเนี่ย ใหม่ๆมันก็เต่งตึงพอเรามีอายุมากขึ้น มันก็เริ่มเหี่ยวมันก็เริ่มผิวหนังก็เริ่มเหี่ยวตกกะ ผิวไม่สวยไม่งามเริ่ม เราดูสิสมัยก่อน ผิวเราเต่งตึงยิ้มขึ้นมาหน้าก็โอ้สว่างสวัยใครๆก็โอ้คนนี้สวยจังเลยแม้เดี๋ยวนี้ ไปตรงไหนก็เออใครก็ไม่อยากจะมองเพราะมันเหี่ยวไปทั้งหน้าละ แม้แต่ตัวเราดูกระจกเนี่ยเราก็เออตอนนี้ทำไมเรามันแก่ขนาดนี้นะตอนนี้มันก็เป็นทุกข์อีก บางคนก็ต้องไปดึงหน้าให้มันเต่งตึงหน้ามันก็ผิดรูปผิดร่างไปละ บางคนไปทำมาก็สวยดีแต่บางคนทำมา มันก็ไม่สวยไม่ไม่ได้ดั่งใจก็เป็นทุกข์หนักเข้าไปอีก ถึงแม้จะทำสวยแค่ไหนวันเวลาผ่านไปอ่ะ มันก็ยิ่งเหี่ยวลงไปอีกมันเป็นอยู่ในกฎอนิจจังมันเป็น เป็นสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์เพราะเรามันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เป็นอนัตตาเราไม่สามารถบังคับบัญชามันได้ ให้มันสวยตลอดผิวตั้งเต่งตึงตลอด เราก็ไม่สามารถบังคับบัญชามันได้ มังสังคือเนื้อเห็นไหมเนื้อเราเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ย ตอนเราวัยรุ่นน่ะกล้ามเนื้อเราเต่งตึงดีมีสปริงเขาเรียกว่ามีสปริง โยกซ้ายโยกขวาได้ทำอะไรได้หมดมาเดี๋ยวนี้พอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นละ กล้ามเนื้อเราก็เริ่มหดละ กำลังวังชาก็เริ่มถดถอยแล้วตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเราละบางคนใจมันไปแล้วแต่ขามันไม่ยอมเดิน พอบางคนแก่มาแล้วคนแก่เนี่ยบางทีหกล้มบ่อยเพราะอะไรเพราะใจมันไปก่อนนะแต่ร่างกายมันไม่ตอบสนอง บางคนก็หนักกว่านั้นอีก โอ้สงสัยใครมาผลักเราหรือผีผลัก ต้องไปหาหมอดูไปหาหมอผี บางคนไปสะเดาะเคราะห์เป็นมีเคราะห์นะเนี่ยไปหาหมอดูหมอดูก็บอกมีเคราะห์ต้องไปสะเดาะเคราะห์เสียเงินเสียทอง เพราะความไม่รู้ของเราว่ากายนี่มันเป็นของมันอย่างเงี้ยมันแก่ตัวมามันก็เป็นอย่างเงี้ย การทรงกายของเรามันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นพอเรามีอายุหน่อยการจะเดินจะเหินเราก็ต้องระมัดระวัง ดูซิเราเป็นแบบนั้นหรือยัง ก็พิจารณาแบบเนี้ยบางคนเริ่ม บางคนเริ่มหนักละขาปวดหัวเข่าปวดเดินหน่อยก็ปวดเพราะอะไร บางคนก็โอ้สมัยทำไมมันเป็นแบบนี้ทุกข์ทรมาน จริงๆอ่ะลืมนึกไปว่ากล้ามเนื้อมันหด เส้นเอ็นทั้งหลายมันก็ร้อยรัดจากที่มันมีสปริงรัดหัวเข่าก็เจ็บละบางคนเนี่ย พอกล้ามเนื้อมันหด น้ำเนื้อมันหายไปละเส้นเอ็นมันก็หด กระดูกอ่ะน้ำหล่อเลี้ยงหัวเข่าเนี่ยมันจะไปก่อนเพื่อน น้ำหล่อเลี้ยงไม่มีกระดูกมันก็สีกันทำให้เราปวดเมื่อย บางคนมีตังก็ดีไปหน่อยไปเปลี่ยนหัวเข่า แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแต่บางคนเนี่ยไม่มีเงินจะไปเปลี่ยน ต้องกินยาแก้ปวดตลอดโอ้ยทำไมถึงต้องเป็นเรามาทุกข์ทรมานเพราะความไม่รู้ เราผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยตอนนี้เราเห็นละพิจารณาบ่อยๆว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้พอเราถึงวัย แก่กว่านี้หน่อยนี่เราจะรู้แล้วว่าโอ้มันเป็นเรื่องของร่างกายร่างกายมันเป็นของมันอย่างนี้เห็นไหมพอเรานั่งสงบเนี่ยให้มันอยู่ในจิตของเรา ฝึกเนี่ยการพิจารณาให้มันอยู่ในใจของเราติดจิตติดวิญญาณของเราถึงเวลาตอนนั้นเห็นไหมฟันเราร่วงอ๋อเป็นเรื่องธรรมดามีเงินก็ไปใส่ฟันปลอม ผิวหนังเราก็เหมือนกันเห็นไหมเราก็คิดพิจารณาทีละเรื่องทีละเรื่อง พอมันอยู่ในจิตในวิญญาณของเราแล้วเนี่ยมันอยู่ในใจของเราละไม่ได้ว่าคิดจากการ รู้มากท่องมากว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ถ้ามันอยู่ไม่อยู่ในใจของเราเนี่ย เราก็ ตัดมันไม่ได้พอมันถึงพอมันถึงเข้าไปในใจของเราแล้วมันเรื่องร่างกายมันเป็นของมันอย่างเงี้ยมันเป็นอนิจจัง มันมัน เกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปมันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายนะ มีการพอเรามีการเกิดเนี่ยเราต้องมีการแก่มีการเจ็บมีการตายเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆทุกคนเนี่ยเจอหมดอย่างเงี้ยเราก็เป็นเราก็ไม่หนีกฎตรงนั้นไปได้ กฎแห่งอนิจจังของร่างกายเนี่ยพอเรามาพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยพอเราแก่ตัวมาเราจะไม่ไปพูดแล้วทำไมมันถึงเป็นเรา ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้เราจะไม่เหมือนคนที่ไม่เคยปฏิบัติ พอเราผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องมารู้เรื่องร่างกายของเราเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกร่างกายของเราเป็นของหนัก แต่ถ้าเรารู้เรื่องร่างกายของเราเนี่ยจากการที่เรามาพิจารณาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงก็ทรงฌานให้ได้ก่อนพิจารณาตรงนี้เราจะรู้เลยว่าโอ้ร่างกายของมันมันเป็นแบบนี้เห็นไหม เรารู้ละความทุกข์ของเราก็หายไปแปดส่วนจากสิบส่วน ที่เหลือก็เป็นความทุกข์จากโลกธรรมที่เรามาขบกัดเรา ตอนนี้ถ้าเราเรื่องร่างกายเรา ตัดทุกข์ไปได้เห็นไหม เราก็จะไม่มีทุกข์เรื่องร่างกายเราก็รับได้ กายนี้มันเป็นของมันอย่างนี้ กายมันเจ็บมันป่วยแต่เราใจอย่าไปยึดมันว่ามันเป็นเรามันเป็นเรา ที่ทุกวันเนี้ยคนนี้ทุกเรื่องร่างกายเนี่ยเพราะยึด ว่ากายนี้คือเรา เรามาดูทีละส่วนทีละส่วนอย่างเงี้ยดูสิอย่างที่เรามาผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เรามาแยกเป็นกะละมังกะละมังเนี่ยเรารู้แล้วกายนี้มันไม่ใช่ของเรามันเป็นของมันอย่างเงี้ย ที่มันเจ็บมันป่วยทุกวันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราเอาจิตไปจับมัน บางคนหนักกว่านั้นอีกคิดโอ้ทำไมเมื่อก่อนเราไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้โอ้โห ยิ่งทุกข์ใจเข้าไปอีกนอกจากจะทุกข์กายแล้วยังทุกข์ใจอีก วันวันไม่มีอะไรมีแต่โอ้ย เดินนั่งก็โอยยืนก็โอยเดินก็โอยอย่างเงี้ย วันวันอยู่แต่กับจมอยู่กับความทุกข์เห็นไหม เกิดตายไปตอนนั้นไปไหนเห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเศร้าหมองมีนรกเป็นที่หวังได้ แต่ถ้าเรามาดูแล้วกายมันเป็นของมันอย่างเงี้ยมันเจ็บเราก็รักษาไปตามอาการ รักษาหายก็หายไม่หายก็ไม่เป็นไร ก็ตายไป เราผู้ปฏิบัติธรรมตรงนี้เราต้องรู้ก่อนเลยเรื่องกายของเราเนี่ย เราจะต้องแยกมันให้ได้ว่ากายกับใจเนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้า ให้เรา ต้องการให้เราทำก็คือให้เราแยกกายกับใจให้มันห่างกัน มันคนละส่วนกันนะมันไม่ได้เป็นส่วนเดียวกันนะ พอเราแยกกายแยกจิตเนี่ยว่ามันคนละส่วนอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ไปยึดติดกับมันถึงแม้เราจะเจ็บเราจะป่วยเราจะตายอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีความทุกข์ เกี่ยวกับร่างกาย ความสุขเราก็ สบายละ เราไม่ไปยึดทุกวันนี้ที่เราเป็นแบบนี้เพราะเรายึดกาย กลัวกลัวร่างกาย ต้องหาให้มันอยู่หาให้มันกินเห็นไหมทุกวันนี้เราต้องทำมาหากิน หาให้มันอยู่หาไม่กินเพราะว่าอะไร เพราะเรายึดว่ามันเป็นมันไงเราต้องมาทำความสะอาดมันทุกอย่างเป็นภาระหมด แต่ถ้าเราพิจารณาทำรักษาไปตามอาการ มันเจ็บมันป่วยก็หาหมอไปไม่ใช่ว่าโอ้บางคนก็ไม่เป็นไรกายไม่ใช่ของเรามันเจ็บจะป่วยมันจะตายก็ช่างมันนั่นก็ ไม่ฉลาดละ เราก็ต้องรักษาไปตามอาการ เพราะว่าเรายังต้องใช้มันอยู่ ถึงแม้มันจะเป็นโทษกับเรา มันไม่ใช่ของเราแต่เรายังต้องใช้มันอยู่ เราใช้มันอยู่เราใช้มันจนกว่ามันจะใช้ไม่ได้ ร่างกายมันก็เป็นอย่างเงี้ย จากใช้ไม่ได้ แก่จนใช้ได้มาแก่อีกหน่อยแก่จนใช้ไม่ได้อีกหน่อยแก่จนอยู่ไม่ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาถึงแม้ว่าอีกหน่อยเราจะใช้ไม่ได้เราก็ต้องมา ดูแล้วว่าที่เราใช้ไม่ได้มันเพราะอะไรอ๋อมันเป็นเรื่องของร่างกาย เพราะฉะนั้น บางคนเนี่ยพอล้มหมอนนอนเสื่อโอ้ทุกข์เหลือเกินมา คิดแต่ว่าเมื่อก่อนเราเป็นแบบนู้นแบบนี้ เดี๋ยวนี้เราทำไมเป็นแบบนี้ ผู้ปฏิบัติธรรมจะไม่คิดแบบนั้นเพราะเรารู้ละมันเป็นของมันแบบนี้ ถึงแม้เราจะจะเจ็บจะป่วย เราก็ทำใจได้ตรงนี้ว่าเออมันไม่ใช่ของเรานะ เรากายเรามันป่วยใจเราอย่าป่วยตามหลายๆคนนะบางทีมีญาติพี่น้องที่เป็นอย่างนั้นพ่อแม่ ทุกข์ใจกับเขาเห็นไหม ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองเราอย่าไปเอากรรมคนอื่นมาใส่ตัว ที่เอากรรมคนอื่นมาใส่ตัวก็คือไปทุกข์แทนเขาเห็นไหม บางคนพ่อแม่เป็น เจ็บไข้ได้ป่วยโอ้ทุกข์ทรมานเหลือเกินคิดแต่เรื่องพ่อเรื่องแม่ ปู่ย่าตายายโอ้ทำไมเขาต้องเป็นอย่างนี้เนาะเขาทำกรรมอะไรไว้ถึงต้องเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่เรียกว่าเอากรรมคนอื่นมาใส่ตัว เกิดกำลังคิดคิดอยู่เรื่องของคนอื่น เรื่องของพ่อของแม่ไม่คิดคิดอยู่มาสะดุดหกล้มหัวฟาดพื้นตายไปไปอยู่ไหนอ่ะเห็นไหมก็มีนรกเป็นที่หวังได้แล้วก็ถ้าเราผู้ปฏิบัติธรรมอย่าไปห่วงเขามาก เขาเป็นของเขาอย่างเนี้ยเขามีกรรมแบบนี้เขาต้องทำแบบเนี้ย ถ้าเราแค่ให้เราเจอเขาเราพิจารณา ถ้าเรามีกรรมแบบเขาเราก็ต้องเป็นแบบเขาเหมือนกันนะเราแก่มาคนแก่เนี่ยเป็นคนที่เอาแก่เอาแต่ใจ ใช่ไหมเพราะยิ่งถ้าคนไม่ปฏิบัติยิ่งเอาแต่ใจไปใหญ่พูดไม่รู้เรื่อง เขาก็ต้องเป็นแบบเนี้ย เพราะเขาไม่รู้เนี่ยว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเขา เพราะทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นเราเพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติ เราเอาเขามาเป็นตัวอย่างของเราอย่าไปคิดอย่าไปกังวลกับเขามาก เราคิดว่าเอออีกหน่อยเนี่ยเพราะถ้าเราไม่รู้นี่ดีนะโชคดีของเรานะที่ได้มาปฏิบัติ เราถึงได้รู้ว่าถึงเวลาแก่มาเนี่ยเราจะได้ไม่ทุกข์ทรมานนะเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราแก่มาเราก็จะเป็นอย่างเขาเนี่ยแต่เราจะไม่ไปร้องอดโอยว่าทำไมถึงต้องเป็นเราเพราะเรารู้ว่ากายนี่มันไม่ใช่ของเราเป็นของมันอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะกับพ่อกับแม่ ปู่ย่าตายายเนี่ยอย่าไปวิตกกังวลนะไหม ทำไมเขาทำใจไม่ได้มันทำใจไม่ได้หรอกถ้าคนไม่ปฏิบัติคนที่ไม่สามารถจะแยกกายแยกจิตได้เนี่ย ยิ่งแก่มาก็ยิ่งเอาแต่ใจเพราะว่า คนแก่เนี่ยเขาก็กลัวเพราะว่าตัวเองอ่ะไม่มีประโยชน์กับลูกหลานอ่ะงานการงานก็ไม่ได้ทำและทำไม่ได้ ก็ต้องหาเรื่องให้ลูกหลานเป็นห่วง เรียกร้องความสนใจอย่างนั้นเราก็ถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราก็เออทำใจละเป็นเรื่องของเขา แล้วเราก็ดูไปตามอาการอย่างนั้นอันไหนที่เราช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ก็เป็นกรรมของเขา อย่ามาวิตกมาคิด มาคิดทำให้เราจน ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแสดงว่าเราไม่ไม่ไม่มีปัญญาละ ปฏิบัติมาถึงขนาดนี้ก็ยังไม่มีปัญญา หลายๆคนน่ะอย่าไปวิตกกังวลเรื่องของคนอื่นมากนัก ทุกคนน่ะมีกรรมเป็นของตัวเอง ถ้าเรามีบุญมีกุศลพอไม่ว่าจะทำอะไรมันมีหนทางของมันตลอด ไม่ต้องไปห่วงเลยว่าเออ เราคิดถึงสมัยก่อนเนี่ยเรายังศีลห้าเรายังไม่รู้จักเลย เดี๋ยวนี้เรามาปฏิบัติธรรมละเรื่องศีล ตอนนี้เรามาอยู่ในขั้นทานเราก็ให้มาละศีลเราก็มีละ ใช่ไหมเรามาปฏิบัติสมาธิละเรายิ่งมีปัญญามากขึ้น เราไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องของคนอื่นเยอะ เพราะว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองใช่ไหม เขามีกรรมแบบนั้นก็ต้องไปเป็นอย่างนั้น บางคน วิตกกังวลว่าคนนั้นจะเป็นอย่างนี้คนนี้อย่าไปวิตกไม่ว่าในครอบครัวของเราพ่อแม่พี่น้อง สามีภรรยาหรือบุตรธิดา ทุกคนมีกรรมของตัวเองเราทำได้แค่ไหนแค่นั้น บางคนโอ้เป็นห่วงเหลือเกิน กลัวพ่อกลัวแม่จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้กลัวลูกอีกลูกโอ้มันทำไมมันไม่ได้ดั่งใจเรา อย่างพุทธเจ้าตรัส กับพราหมณ์เห็นไหม มีวัวก็ทุกข์เพราะวัวเห็นไหมมีควายก็ทุกข์เพราะควายนี่เรามีลูกเราก็ทุกข์เพราะลูกอีก เราต้องรู้ว่าทุกคนมีกรรมของตัวเองลูกอะห่วงได้ดูแล ช่วยเขาได้เต็มกำลังความสามารถของเราก็พอ หลังจากนั้นช่วยได้แค่ไหนแค่นั้น เพราะทุกคนเขาก็มีกรรมของเขาที่เขาเกิดมาเขาก็มีกรรมของเขาอะ เราคิดว่าโอ้เราเกิดมาจนช่วยครอบครัวไม่ได้ช่วยลูกไม่ได้ น่าจะช่วยได้ดีกว่านี้ลูกเดือดร้อนมาแล้วทำไมเราช่วยไม่ได้ใช่ไหม ถ้ามันแน่จริงนะมันไม่ไปเกิดไปกับลูกคนรวยอ่ะใช่ไหมเพราะมันมีกรรมอย่างนี้ถึงมาเกิดกับเรา ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีเห็นไหม มีกรรมร่วมกันถึงมาเกิดร่วมกันช่วยได้แค่ไหนแค่นั้นอย่าไปวิตกกังวลมากนัก คนเรามีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดี ถ้าในชาตินี้กรรมชาติที่แล้วเราไม่รู้หรอกไม่ว่าเราว่าเขาทำอะไรมาบ้าง แต่ชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่แล้วเรามีทานมีศีลภาวนาเราไม่มีตกต่ำไปกว่านี้หรอกถึงแม้เราจะเดือดเนื้อร้อนใจแค่ไหน แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยอนุด้วยอานิสงส์แห่งบุญกุศล ที่เราสร้างสมมาชาติก่อนเราไม่รู้หรอกชาตินี้ เรามีเวลาเต็มที่ในการ สั่งสมบุญนะเราคิดดูดิสมัยก่อนเราศีลเรายังไม่มีเลย เห็นไหมทานเราก็ให้น้อยเห็นไหมทานเราก็ไม่แทบไม่มีเลยในความตนีทีเหนียว เดี๋ยวนี้เราก็ลองรู้จักว่าเออให้ทานรักษาศีลแล้วมาปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตเราจะตกต่ำไปกว่านี้เป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสละ ทำดีได้ดีแน่นอน ทำชั่วได้ชั่วแน่นอนสมัยก่อนเรายัง ทำดีมั่งทำชั่วมั่งเห็นไหมเรายังอยู่รอดปลอดภัยมาได้เลยตอนนี้เรามีแต่ ทำบุญทำกุศลเราจะไปแย่กว่าเดิมได้ยังไง ทุกอย่างมันมีหนทางแก้ของมันตลอด อย่าไปวิตกกังวลมากอย่าไปเดือดร้อนเรื่องของคนอื่น เอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อน รอดจากอะไร รอดจากอบายภูมิ ถ้าเราไม่ไปวิตกกังวลเรื่องของชาวบ้านชาวช่องคนนั้นจะเป็นอย่างนั้นต้องช่วยเขาคนเราไม่สามารถจะช่วยใครได้ถ้าตัวเขาเองไม่ช่วยตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปวิตกกังวลมากไม่ว่าในครอบครัวในคนอื่นหรือในครอบครัวของเราช่วยได้แค่ไหนแค่นั้น จำให้ดี ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญานะ ถ้าเรามีปัญญาคิดพิจารณา เราจะรู้เห็นตามความเป็นจริง ประการสำคัญเราต้องเอาตัวให้รอดก่อน รอดจากอบายภูมิก็คืออย่างน้อยๆ ขั้นต่ำต้องได้พระโสดาบัน แต่เราอย่าไปเคร่งเครียดมันมากนัก หลายๆคนเนี่ยนั่งไม่ได้ก็เพราะติดอยู่ตรงเนี้ย บางคนวิตกกังวลเรื่องในครอบครัวเรื่อง เรื่องของตัวเอง เรื่องของตัวเองในครอบครัวอันนี้ก็ยัง บางคนเนี่ยอันนี้ก็ยังดีหน่อยคิดในใกล้ๆตัวทุกข์ของตัวเองมา ฉลาดน้อยก็คิดถึงเรื่องคนอื่นต่อละถ้าเราฉลาดจริงเราจะไปคิดละ คิดว่าทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของตัวเองเอาตัวเองให้รอดก็คือมารู้ลมเข้าลมออกคิดถึงคนอื่นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะบอกให้ เพราะว่า พอคิดไปแล้วจิตเราก็จะออกนอกกาย ถ้าเราเป็นคนฉลาดเราต้องรู้ จิตเราต้องอยู่ในกายมารู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออก ทรงฌานให้ได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อุเบกขา ยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาญาณเนี่ยเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริง นี่แหละเรียกว่าคนฉลาด เห็นไหมตัดภพตัดชาติได้ นี่คือคนฉลาดตัวจริง เพราะฉะนั้นนะ เรื่องชาวบ้านนะอย่าไปยุ่งเยอะ มาปฏิบัติธรรมเนี่ยมาถึงตรงนี้ ทุกอย่างก็ทิ้งไว้ เข้าห้องมาปุ๊บคิดพิจารณาละออกไปเสร็จนะพอเรามีปัญญาเนี่ยในการที่มาพิจารณาพอเรามีปัญญาเสร็จ พอเราไปเจออะไรเราก็จะเห็นตามความเป็นจริงอ๋อทุกคนมันมีกรรมของตัวเองเนี่ย ช่วยเท่าที่เราช่วยได้เพราะเราไม่สามารถจะช่วยคนทั้งโลกได้ คิดพิจารณาบ่อยๆ คนที่กำลังทรงฌานอยู่ก็กลับมารู้ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสองจนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสองจนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา